ช่อง YouTube ทวัชชัย ขอโอกาสครับยึดเอาพระนิพพานความเห็นเช่นนี้เป็นความเห็นคลาดเคลื่อนวิปลาสไหมครับไม่นะลูก จะวิปลาสคลาดเคลื่อนได้ไงลูก <laughs> ก็มีในอนุสติ10อนุสติ10ไงลูก ระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เพราะหลวงปู่ระลึกถึงพระนิพพานได้เป็นฆราวาสโน่นลูกนั่นนะ ต้องการเป็นพระอรหันต์ต้องการไปพระนิพพานเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์แห่งพระกรรมฐาน ใจมันจะห้าวหันจริงๆนะลูกนะ ทำไมจึงอยากไปพระนิพพานเพราะเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายคนพลัดพราก และมันเป็นทุกข์ ต้องการสิ่งนี้ไม่ได้สิ่งนี้ก็เป็นทุกข์ได้มาแล้วก็ อันตรธานหายไปมันก็เป็นทุกข์อีก ไม่มีอะไรเป็นของเรา ไม่มีอะไรที่เราจะได้สมปรารถนา นี่แหละความอยากต่างๆก็สักแต่ว่าเราไม่สามารถที่สมปรารถนาได้เลย จึง ระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เพราะพระนิพพานนั้น เป็นสถานที่ที่มีความสุขเหนือความสุข ทั้งมวลในกามโลกรูปโลกและรูปโลก เนี่ยนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะปรมังสุขขังเป็นสุขที่เหนือสุข หลวงปู่ระลึกอย่างนี้คิดอย่างนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาสลูกนั้น มันจะวิปลาสคลาดเคลื่อนได้ยังไงถ้าวิปลาสก็นี่ทำยังไงข้าพเจ้าจะภาวนาแล้วมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพนะ นี่วิปลาสคลาดเคลื่อนทำยังไงข้าพเจ้าภาวนาแล้วจะมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมีลาภสักการะมีคนมาสรรเสริญเยินยอ อันนี้ใช่ลูกนั้นผิดทางแล้วลูกนั้นวิปลาสแล้ว เพราะหลักธรรมะมาคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย ให้ภาวนาเพื่อละกิเลสเพราะละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ไม่ได้ให้ภาวนาเพื่อสั่งสมกองกิเลส โอ้ข้าพเจ้าต้องการที่จะ ให้คนมาศรัทธา จะได้เงินได้ทองมากจะสร้างโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่อันนี้วิปลาส อันนี้วิปลาส เพราะไม่มีในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้ยึดการก่อสร้างเป็นอารมณ์ หรือจะคัน ในอนุสติ10ไม่มีคำว่า ให้ระลึกถึงโบสถ์เป็นอารมณ์ ให้ระลึกถึงศาลาใหญ่เป็นอารมณ์เจดีย์ใหญ่เป็นอารมณ์จะไม่มีการระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์มีในอนุสติ10เป็นการระลึกไม่ผิดนะ หรือจะว่าไง ในการระลึกถึงพระนิพพานเนี่ยเป็นทำให้จิตใจเนี่ย มันกระตือรือร้นในการที่จะละชั่วทำดีใหม่ๆนะลูกนะพอปฏิบัติไปปฏิบัติไป มันจะค่อยเย็นลงเย็นลงเย็นลงค่อยละค่อยวางเพราะการปฏิบัติ หรือการเอาพระนิพพานยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ ต้อง รู้ด้วยว่าคำว่าพระนิพพานหมายถึงเป็นสถานที่ดับแห่งกองทุกข์ เมื่อความโกรธเกิดขึ้น จะต้องไม่มีความโกรธนะ เราจะดับยังไงเมื่อความรักเกิดขึ้นเราจะดับยังไง เมื่อความทะเยอทะยานอยากเกิดขึ้นเราจะดับยังไงนี่ก็คือการระลึกไม่ผิดแห่งระลึกถึงพระนิพพานเพราะพระนิพพาน เป็นสถานที่ที่ดับความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะคือพูดง่ายๆว่าเป็นสถานที่ที่ดับความอยากทั้งปวง แล้วมันจะผิดได้ยังไงนะลูก นั่นการภาวนาด้วยความอยากอันนั้นผิดแน่นอนนะ อยากเป็นเทวดาก็ผิดเพราะผิดแล้ว ผิดยังไงล่ะเพราะว่ามันยังไม่ดับดับยังไม่ได้ มันก็ไม่มีมันก็มีอยู่ นั่นน่ะ ระลึกไม่ผิด มันก็มีอยู่ระลึก คนที่ทำระลึกถึงผู้ที่ทำให้คนเป็นเทวดา ถ้าจะไม่ผิดนะ มันก็ไม่ผิดแต่ว่ามันผิดสำหรับผู้ที่หวังมรรคหวังผล เนี่ย แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้มันก็ไม่ผิดอีก ข้าพเจ้าจะปรารถนาพระนิพพาน เมื่อข้าพเจ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเวลาตายจะไม่เกิดในโลกมนุษย์จะไปเกิดในเทวโลกก็จะภาวนาละต่อที่นั่นนะอันนี้ไม่ผิด แต่ถ้าคิดว่าภาวนาอยู่นี้ต้องการเป็นเทวดาอย่างเดียวอันนี้ มันไม่ใช่วิสัยของนักภาวนาในพระพุทธศาสนาแต่ว่าถูกไหมดีไหมก็ดีก็ถูก เพราะว่ามันอยู่ในสุคติภูมิ แต่มันก็ยังไม่ถึงที่นั่น เพราะมันไม่เกิดความเบื่อหน่าย ระลึกถึงบุคคลที่ทำให้คนเป็นเทวดา ระลึกถึงบุคคลที่ทำให้คนเป็นเทวดาก็ไม่ใช่ว่าระลึกถึงเทวดานะ ระลึกถึงบุคคลที่ทำคนให้เป็นเทวดา ระลึกถึงแก่ระลึกถึงพระเจ้า หลวงปู่เคยภาวนาเลยเนี่ยในสมัยเริ่มต้นจริงๆอยากเป็นเทวดา ฟังนะลูกนะ หลวงปู่อยากเป็นเทวดา ภาวนาอยู่นี้ไม่ต้องการมาเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์มันทุกข์ ต้องการเป็นเทวดาจึงเพียรพยายาม เดินจงกรมนั่งภาวนาเพื่อต้องการเป็นเทวดา ปฏิบัติอยู่อย่างนั้นหลายปี จนมาเจอครูบาอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านถามหลวงปู่ว่า นบเอ้ย ปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้ต้องการอะไร ผมต้องการเป็นเทวดาครับ ทำไมจึงต้องการเป็นเทวดา เพราะว่าเทวดานั้นมีความสุขไม่ได้ทำไร่ไถนา ไม่ได้มีการค้าขายต่างๆนานากินบุญอย่างเดียว มีวิมานอยู่ในภพภูมินั้นๆนั่นน่ะ มี นางบำเรอหรือที่บอกว่า เมีย เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน อยู่อย่างสุขสบายที่นั่น อ้าวแล้วเป็นเทวดาไม่ตายเหรอ นี่แหละมันจะจิตใจ อ้าว เทวดาตายเป็นอยู่แล้วขอรับ ก็ไหนว่าเป็นเทวดาเลิศประเสริฐที่สุดโอ้ยเทวดามันก็ตายเป็น เมื่อเทวดาตายเป็นแล้วเราจะภาวนายังไงล่ะจะภาวนาทำไมขอรับ สถานที่หนึ่ง ที่ภาวนาแล้ว ทำให้ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย สถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่ มนุษย์และสัตว์โลกไม่อยากไป สถานที่ไหนก็รับพระพุทธเจ้าตรัสถึงพระนิพพานนี่แหละเรื่องของเรื่องมัน พระนิพพานเป็นยังไงนะเนี่ย ต้องปฏิบัติเอง ต้องรู้เองเห็นเองอาจารย์ก็ไม่สามารถบอกทางได้ เพราะอาจารย์ก็ปฏิบัติอยู่ ปฏิบัติให้ถึงซึ่งพระนิพพาน แต่ในนี้ก็ปฏิบัติอยู่ ก็เดินจงกรมนั่งภาวนาก็ปรารถนาพระนิพพานนี่ยึดเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์แห่งพระกรรมฐาน จากนั้นหลวงปู่ก็เริ่มเลย ก็ไม่รู้หรอก คำว่าพระนิพพานตัวนี้มันเป็นยังไงเพราะท่านอาจารย์รูปนั้นก็ไม่ได้พูดให้ฟัง นิพพานคืออะไรนิพพานคืออะไรมันก็ไม่ทราบ ท่านพูดถึงว่าในอนุสติ10การระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ยจะทำให้จิตใจชุ่มเย็นสบายหายห่วง ว่างี้นะ นั่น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 มาแล้วมาแล้วไหนล่ะเฮ้ยเอาโซ่ไปเนี่ยเอาโซ่ไปนั่นนะ นี่แหละการระลึกถึงพระนิพพาน ทำให้จิตใจมันชุ่มเย็นสบายหายห่วง ไม่มี อะไรหรอกเรียกว่าพันธะใดๆที่เหมือนกับโซ่ตรวนคล้องในใจอีกว่างี้นะ แต่ก็ฟังอยู่นะ แต่ท่านก็ยังไม่ถึงท่านก็เลยไม่ได้บอกอะไรมากมายนักท่านก็พูดแค่นั้น เราก็เลยเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ยแปลกอยู่นะหลวงปู่เนี่ย จิตใจที่มันเร่าร้อนมันก็ชุ่มเย็น แปลกอยู่นะ นี่พูดให้ลูกช่อง YouTube ทวัชชัยให้ทราบตามในนี้ลูกนะ นั่นนะ การระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ไม่ผิด ระลึกถึงความตายก็ไม่ผิดระลึกลมหายใจเข้าออกก็ไม่ผิดนี่ก็ระลึกไม่ผิด10 อย่าง ระลึกที่ในร่างกายเป็นของสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นก็ไม่ผิด นั่นน่ะมันไม่ผิดนะลูกนะ แต่การระลึกถึงพระนิพพานเนี่ย ทั้งไม่ผิดทั้งเลิศทั้งประเสริฐเพราะนี้คือธรรมชั้นสูงในพุทธศาสนา เราก็ไม่ทราบตอนแรกนะเขาอาจารย์รูปนั้นท่านพูดให้ฟังท่านก็ว่าท่านก็ระลึกอยู่แต่ท่านก็ยังไม่ทราบเพราะท่านยังไม่ถึงว่าพระนิพพานเป็นเช่นใด แต่ในตำราบอกว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก ไม่มีความสุขเท่าเมืองพระนิพพาน เงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านในโลกมนุษย์ โลกเทวดาโลกพรหม แม้อรูปพรหมนี่ตำรานะว่า ก็ไม่มีความสุขเท่ามหาปรินิพพานเมืองพระนิพพานผู้ที่ไปพระนิพพานได้มีแต่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ อาจารย์ก็พยายามอยู่ว่างี้ นี่แหละมันก็เลยเกิดเขาเรียกว่าความคิด แฝงขึ้นมาในจิตในใจว่าเมืองพระนิพพานเป็นยังไงนะเมืองพระนิพพานเป็นไงนะ จนได้มาอ่านชีวประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นแหละตอนนี้นะ โอ้ชนิดที่บอกว่าลงใจนะ ลงใจ เมื่อได้อ่านชีวประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและชีวประวัติหลวงปู่พรหมจิระปุญโญ จิตใจที่ฮึกเหิม ดิ้นรนกวัดแกว่ง ในทางโลกหรือในภาคปฏิบัติที่ผิดทางมานาน กับเห็นช่องทางแล้วทำนองนี้แหละ เนี่ยกับเห็นช่องทาง แต่ก็ยังไม่ได้เชื่อลงใจแบบสุดโต่ง แต่เห็นช่องทางแล้ว ถ้าเราปฏิบัติแล้วรู้เห็นเหมือนในชีวประวัติหลวงปู่มั่นพุทธิโตเราจึงจะเชื่อลงใจแล้วออกบรรพชาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อพระนิพพานทันที ตั้งใจถ้าปฏิบัติแล้วไม่รู้ไม่เห็นตามชีวประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเราจะไม่เชื่อ คำว่านิพพานคำว่าอรหันต์ เราก็จะปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยเพื่อสั่งสมบุญต่อไป ไหนก็ว่าที่ตอนนี้เนี่ย ที่ไหนนอที่ไหนนาที่นั่นแหละ ที่จะสามารถทำให้จิตตะล่อมจิตเข้ามาสู่จิตเดิมได้ นี่เนี่ยในชีวประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ย ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ เป็นชีวประวัติที่ผาดโผน สถานที่ตรงไหนกลัวที่สุดนั้นเลยธรรมเกิด สถานที่ตรงไหนไม่กลัวอย่าภาวนา ธรรมไม่เกิดมีแต่อธรรมเกิด นี่แหละเรื่องของเรื่องมันขอให้ช่อง YouTube ธวัชชัยลูกรับทราบด้วยนะ หลวงปู่ก็เลยเบนเบียงความสนใจไปจุดที่มัน ที่บอกว่ากลัวที่สุด ป่าช้า ดอนปูตา ต้นโพใหญ่ต้นไม้ใหญ่หลายร้อยปีที่ผ่านมา ว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นที่ล่ำลือว่ามีผีดุ ที่ต้นไม้ต้นนั้นก็ว่ากันไปก็ไปตามนั้น